สบ,บายดีทุกคนสบ,บายดีคำสาวเด้อนังทาน้องไผ่ก็น้องสาวอืมนังทาน้องซ้ายก็น้องสะพายมาเรจนจะมาหาไปบัโรดมหกมีว่าไปต่อสปา์กันสตาร์ค้มมีใครมาด้วย กันจ้าอ๋อทำไมต้องให้ฉันนั่งหน้าเธอไม่นั่งหน้ากับสามีเธอเหรอไม่ค่ะกำลังว่าวาวซุปเปอร์ไว้แฮวถทาื่นตื่นแต่เศร้าๆนั่งทาเลย ยังมาแต่เศ้าเนี่ยนั่น่ามหนเออก็ได้กับบอหักตื่นสวยตื่นสวยจนได้ยก่างอ่าเราทราบตังแต่ปิดเสียงไหวเปล่าไปนอนสายแต่ว่าปิดเสียงตัวตัวอาบน้ำแต่เพิ่นนอนอยู่หันเพิ่นนอนอยู่เที่เออบ่ได้นอนอยู่ลุ่มแล้วบ่ให้นอนอยู่ที่งเราไป ทั้ง<อ>ปีมันอบกบ้านยังบ้าน,นยังใกล้ห้าง้านเลยเป็นงดูาาวันนี้หนูยาย่ามาด้วยเด้อสบายดีนโลก กัจจบทาพูดพี่บานโทรศัพท์มันบกุกงเลยตื่นตหาเออ,อเนะตายแล้วจกจจันทร์มจะมาสู่ใจฉันหราจจนรรีบฟาแตงหนาโอเคทุกคนเดียวไปพ้กกันอยู่หวัดไปยังไงบดางมีปะอเอ็นเขาบอกได้ติดม,มาสัก ปกติเขาจะใช้จินเต้ยาวให้สายสัขหัวเบตรงบันน,อน,นอกไม,เเกเม่เขาเขตเมืองไซบูทองแบบเขตบ้านเขาเขาจะมาทางหลักทางหลักมนคือว่ามันใก,กว่าแม่มันใแต่เดียวขี่จักให้งไวเลย เดจกันสิบห้านาทีพอปิดเลยติพอนาทีสินาทีครับเก็ดม่เลยทังสีวิัยนะพอเจ้าสีมีแผนเททางดำาเองอเจ้าเริ่มกินสีเททางหลัดยาวทางเบื้องซ้ายูดท้องเท่านั้นเริ่มแบบลาดยางกับเบอสมอเลยไปน้ำปงน้ำผุนครับมันกัดแนวเบิง แต่คำสว่างมากขนามบานยังว่าเลิกๆน,นก็ยังมีทางคนกีบเจยมันคําห่คาแห้งนะด้วยม,มีตลาดมีค้นกี๋ได่ไหนก็ไก้นี่นะมันจะเวนทาง นนีพัอันนี้พันยังเหมือนทุลักทรเลอยู่ว่าการเพื่อนสาวเขาเปิดแต่เสี่ิวโอ้ยกูลืมซุ่มหนามันเนาะมาตรงไปตอนไหนกันเทนินลงเทนินอันนี้ขึ้นมือสวรรค์นะนี่ทางดีเลยเนาะเออเาจไปแล้วเี็นดีชุดเลยบ่ลเราดีเอาตันี่ลงจนชุดบ้านเขาไปเลยเนาะนี่เหินหลุด ลังนี้ตัวนั้นตัวนโมเดิร์นทันทางหน้าคสุกนี่โอ้เพื่อนไปเดีวมาคุนเพ็ดหานคายนะันค่ะนะเขาเจ้าเท่คนบักนาค่ะอดีลยีเท่ฮอนกีเ่เนาะนาเลย

นี่อ่าเอะกำลังสาง่กันาก็ได้แต่ฐานเป็นซารกคมนครงสร้างลุมบอดี้นี่คำมมมันถล่มลงมาใทังเลหวัดเนอยู่วัดปนจัาเลย ของเงินนนะของน้ำร้ขนาดโอ้จะใส่สิ้นน่ารังน่ารักเฮ้ยได้ยินอยูพี่เ้ยสบายดีโดย

หลกัลกหลักฐานแมนยังเลยอะัอยู่บันดงวักม <ok ีเมืองไซคูทองสัาได้อ๋สะดุดตอนโควิดอ

อยู you, you ่อยู่จากองค์ยะผู้เดียวอ่ะโอ้ดยว้าลุยเองสางเองคนนะดยแล้วก็ดีนะกูมีไมคอยเนาะด้ยไมคอยกวดออกเฮียเอาพันแม่เอาคันน่อยเาคันใหญ่ มาต่อสตาเงินสตาคำทุกคนต่อสตาเงินกระตุกเขาใส่หมกใม่เด้เฮยกระตุกเขานกกยิบกินลงอ่ะยิบกินคูหิวเขาคุิวเขาเขาได้ัวเล็กตัวเลกไม่ได้ตัวใหญเล็กนะกอจุอยู่ใน่จะจุเสียอันานล่างเนี่ยเด็ดเด็ดนี่นี่ ลืมใบคูนใบย่อฮะใบคูนใบย่อบอ่ะน,นี่พอมาต่อสตาเงินระตาบัตรมีใบคูนใบย่อยอดกลัวยอยดอ้อยน่าฮะกิมแมนไทย บ็หจักข้าเจ้าออกไปโบให้ในบ้านนี่เคยปัดไป,ดป,ปหาคอยอดอันอ้อยน้ำข้าเจ้าทำไมคุณพี่ไม่บอกมาเน,ะน,นา,านะอืม เป็นอะไรอยากไปฮะเบาบ่กกันเท่าหูยังว่าเตียมมาเนาะหูเคยมาหเเอหนาวัดเอาเือนหนาวัดหนาวัดเลยเื่องไหัวักหนาวัดนได้เรื่องเออเออบนี้หาของจนยาหาของไหน เัีกลัวเองะกันเงียบอ้อยเดิวทักแล้วเขาจะเปิดน้ำไว้บ่ะนะน้ำร่อนไฮแล้วเขาได้เปิดน้ำไว้น้ำร่อนไฮแล้วสรูสเลเข้าไปหลดก็ สบายดีมีคนอยู่เฮือนบอมีอันยันก้อยยันอ้อย,อยบะลูกยันอ้อยมีบะอืมโบบีคนอยู่มีแต่เด็กน้อยอยู่ถามเล่านะบงงนังซ่องเล่าคือที่อยากกันบอกจะมีขี้เมนอยู่บะมีอยู่ข้อขี้เมนแน่ ยอดกล้วยยอดอ้อยนี <Hi> <a> ่แหละเพื่อนไทมียอดอ้อยเอ้ยบ่จังไนบ่โอโดยโบเมนคอนเทนต์เด้อพี่น้องอันนี้เรื่องจริงเด้อโบเมนคอนเทนต์เรื่องจริงโดยเฉพาะเลย มาละบุหัวต้องมีน้ำขีเม็นมีนยากรอ,อยันอ้อยะนะเก่ยาเียมาอออะบ,บ่อร์อันไหนก็นได้อันแรเออใส่ขั้นดีอ ขอบใจลลายใหญ่บใจได้อเ้อเด้นุ่นอ้อยยางครับเพื่อนกองเฟือด็กองเฟืองเพือนเขาจะนเขาเลียไปเดนนะโอเขามีอ้อยลายเพื่อนจะมีกองเฟืองเียไปเด่นนะโดยเดนา้องพ่มีกองเฟืองให้โย มาหลอบ,อ,อ,อบัน้องบังมี่สวยบันเรื่องมีกองเฟืองเออเดนะ่ะอย่านะลูก บรรยากาศดีเลยเนาะโอ้บรรยากาศคืองามแถน่นี่นะโอ้บรรยากาศดีบรยาาบรยากาศงามแบบบ้านๆ ن แบบสมัยก่อนเลย สบายดีพญายิ้งแดดบ่ามาข้อยอดอวยยยอดกล้ยยอดกล้ยยอดอ้อยบ่เคยมาแล้วโบหัวมียังแน่ พานเอวเฮแม่นเอวคุณลูกไผ่ลูกไผ่บ่เออลูกไผ่ลาวนายเอวโอยมาถึงหมองจับไปเลยนายเอวเอาไปกินเพื่อนแล้วเพื่นว่าจ้าผู้เชี่อนชาญยายเอวเลยเหมือนมากอะก็ไปจับขวมนอยู่แห้งมันอยู่เป็นได้ไปเข้าทางเอวกับฟัวนะเอ้า เปนไครับหักัวกเวะามก้อมากพูดเอาเพื่นเป็นเอวแล้วเด็กิมยอนมันผู้ชายมันบ่ได้ไปแตกนะอู้ชายี่เองม่ไดงซ่เอวได้เนี่ยเรามีเชือกมาได้ๆต้นกล้วยมีปะหยอดกล้วยเดี๋ยวให้ยาเมอเี๋ยวสิบปม่บให้คนฟังก่อนเออเอ้ขอไปหารดคอตันกล้วยใช่ปะคอตันกล้วยต้นอ้อยบะ bay khôn bay nhóm bay nhóm bỏ bỏ gạo đến bay nhóm gạo đến đây bay nhóm gạo đây thôi Đầu lươn đến đây bay nhóm gạo đến đây bay nhóm gạo đến đây bay nhóm gạo đến đây bay nhóm

ตั้่มีลูกเนาะเอเียนี่มันมอันน่เอวบัมีลูกบ่เฮยลูกมีล้วรมีลูกลูกูดดซานินผู้ชายลูกลูกเอ้ยอีร้อยลูกอไรร้อยแม่มันอยู่ที่ที่ชอจักปีแล้วลูกอันอยู่เท่าไรสิบสองปีโอ้กำลังเป็นตาแพรกกำลังจะเจมาคนเเป็นผู้บ่าวแล้ว เฮ้ยอย่าตัดยอดมันเลยเฮ้ยเอานยอดยาวๆไปเลยเอาไปใส่อะไรเอาอด้วนี่เอาไปใส่น้ำผึ้งหอมอือใส่ชื้้ามสี่ดอกกระเพาะแล้วผึก้านี่ตะอยู่ในวัดเจัรเข้ะ

เลขออกง้งเลขออกังฮะฮะเออมันว่าเขาไ่ได้โอกาสลงเลออก้งเอินพ่อเอิแม่บอกเลาติเลขออกงง mời quáu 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 mời

ยังบอเปิดพี่น้องเบิร์ดได้ยันเคลื่อนบิ๊กอันไทยเพลินแล้วเนาะเฮ้ยบิ๊กข่ายยาคู่แล้วเนาะบอเอากระยาญาด้วยดย